เปิดวาร์ปแพรพิมพ์อารยาเปล่งประกายความสดใสแชร์ภาพให้หายคิดถึง เปล่งประกายสาดความสดใสสะกดสายตาทุกครั้งจริงๆค่ะ โดยเฉพาะภาพในอินสตาแกรมล่าสุดนะคะ แพรพิมพ์อารยา หนึ่งสาวแจ้งเกิดวงการบันเทิงจากเวทีมิสทีนไทยแลนด์มาพร้อมแคปชั่นว้าวมากค่ะ เรียบง่ายแต่ทว่ากลับส่งออร่าความสวยสดใสได้ขนาดนี้ค่ะ กับแฟชั่นไม่หลุดเทรนด์นะคะ เสื้อครอปสีขาวแม็กซ์ลงตัวกับกางเกงยีนส์เพิ่มไอเทมเสื้อคลุมสีเหลืองสดใส ฟาดคอมเมนต์ก่อนส่งผลงานใหม่ๆ ให้ได้ติดตามกันเพียบเลยละค่ะ จริงๆ เฉพาะเบ้าหน้าเนี่ยก็เต็มไปด้วยความน่ารักของน้องแพรทุกครั้งเลยค่ะ ที่เห็นการอัปเดตก็ไม่เคยไม่ได้รับพลังความสดใสสักครั้งนะคะ และไม่ได้ส่งแค่ความน่ารักที่ได้เห็นเท่านั้นค่ะ เพราะว่าแพรพาเลทเนี่ยมาพร้อมความสามารถ และก็แบ่งปันคำแนะนำทริครวมทั้งเรื่องราวดีๆ ที่ให้ทุกคนนั้นมีกำลังใจในการเรียนหนังสือไว้มากมายค่ะ ในรายการ Diary สอบเข้าหมอ ยาซิส Channel ค่ะ เพื่อให้นำไปปรับใช้ในการเรียน และก็ส่งแรงบันดาลใจแบบไม่มีหมดให้กันและกันนะคะ เรื่องการเรียนแพรคว้าผลการเรียนยอดเยี่ยมค่ะ และก็ทำความฝันได้สำเร็จ สอบติดคณะสัตวแพทย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นหนึ่งในสาขาที่ฝันเอาไว้ด้วยค่ะ